ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2564 นะคะ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนโสดนะคะ เราจะแยกเป็น2 part นะคะ เช่นเดิมการอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาด เพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือบางเหตุการณ์จะไม่เกิดกับเราเลยนะคะ ต้องขออภัยนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนคนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ ยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่องของคนวันเสาร์นะคะ <coughs> ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่าดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่3น้องที่อยู่ในกลุ่ม LGBT สามารถดูได้เลยนะคะ เอาละเพื่อไม่การเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดู part คนโสดเนาะ ถ้ามีเสียงดังยังไงต้องขออภัยนะ ถ้าใครถามหากลุ่มน้องแมวนะคะ ตอนนี้ก็คือพักผ่อนตามอัธยาศัย เพราะว่าเพิ่งทานข้าวไป ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่มีประเด็นหรือคนที่แบบสถานะไม่ชัดเจน คุณน่าจะเจอรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเปล่ารักทางไกลรักออนไลน์ แล้วก็คนคนนี้น่าจะมีเจ้าของแล้ว หรืออยู่ในสถานะที่ไม่ได้หย่าร้างนะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณกับเขาคิดถึงกัน แต่ว่าขาดการติดต่อหรือเปล่านะคะ ขาดการ connection แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่อีโก้สูงทั้งคู่นะคะ คุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยง้อนะคะเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยง้อเหมือนกัน แต่ความคิดถึงมันวนมาหา loop เดิมตรงนี้อาจจะไม่ได้คุยกันก็ได้ ความสัมพันธ์มันเหนื่อยนะ มันเหมือนว่าไม่อยากจะไปต่อ หรือใครบางคนอาจจะมองว่า มันยากที่จะแบบทำให้ความรักครั้งนี้มันราบเรียบนะคะ เขาก็พยายามจะแสดงให้คุณเห็นนะว่าตัวเขาเองก็มีความจริงใจต่อคุณนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่า ทะเลาะกันกี่ครั้งนะคะหรือมีปัญหากันกี่ครั้งก็ยังมีโอกาสในการกลับมาคุยกันนะคะ เหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้กันแหละ แต่เพียงแต่บางครั้งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าครั้งนี้ เขาดูไม่ใส่ใจไม่สนใจเราเลย เหมือนว่าเราไม่มีค่านะคะ คนเก่าๆอาจจะกลับมาไม่ของคุณก็ของเขามาทำให้ความรักครั้งนี้มันปั่นป่วนเหมือนกับแบบว่ามาแทรกในความสัมพันธ์อะถ้าพูดกันตรงๆเลยเนาะตรงนี้นะคะ ไม่ไหวแล้วในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไม่คุณก็เขาไม่อยากจะไปต่อ คุณน่าจะดีลกับต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะ ตรงนี้นะคะ เอาละเรื่องราวเป็นแบบนี้เรามาดูหน่อยว่าในเดือนมีนาคมปี64นี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะไพ่อยากบอกเหตุการณ์อะไรนะคะ เหตุการณ์ที่คุณจะได้เจอเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พร้อมกับบทสรุปเนาะ ให้อยากบอกอะไรเอ่ย ในสถานการณ์ที่คุณจะได้เจอในเดือนมีนาคมนี้นะคะบอกได้เลยว่า ตัวของคุณน่ะ อาจจะเจอเรื่องราวที่คาดไม่ถึงเช่น อาจจะไปรับรู้ว่าเขาน่าจะมีคนคุยนะคะคนเก่าๆกลับมาหรือตัวคุณเองก็ได้นะ อาจจะรู้สึกว่าเราถูกแทงข้างหลังแล้วล่ะตอนนี้นะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใครคนใดคนหนึ่งมาแย่งความรักจากเราไปแล้วล่ะนะคะ คุณอาจจะบนบานศาลกล่าวขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ อาจเป็นไวเวอร์ซ่านะทุกคนไม่ใช่ว่าดวงของเราซะทีเดียวเนาะตรงนี้นะคะคุณจะได้รับข่าวสารนะคะจะได้รับในเรื่องของ การสื่อสารจากเขานะคะถ้าไม่เป็นข้อความก็อาจจะมีการพูดคุยกันโทรมาหากันนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะบอกได้เลยว่าคุณจะเหงาและเศร้ามากนะคะมันเหมือนกับว่า มีเขาก็เหมือนไม่มีและอีกอย่างเขาก็ไม่ยอมที่จะปล่อยให้เราไปทั้งๆที่เราแบบอยากจะ move on แล้วเรามองออกนะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีปัญหาแน่นอนนะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าหาทางออกอยู่นะมาดูหน่อยแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงเอ่ยนะคะระหว่างคุณกับเขานะ บทสรุปจะเป็นยังไง เอาละบทสรุประหว่างคุณกับเขานะ จะมีการเริ่มต้นกันใหม่หรือเปล่าการให้โอกาสกันหรือเปล่านะคะเขาจะมาขอโอกาสนะคนวันเสาร์นะคะตัวของคุณจะจบแล้วอ่ะจะ move on แล้วอ่ะแต่ใครคนใดคนหนึ่งยังแอบส่องแอบสืบแอบคุยนะคะหรือเขาเรียกว่าไงไม่ใช่แอบคุยแอบที่จะแบบสื่อสารน่ะคือส่งข้อความมาทำให้คุณแบบรู้สึกว่าหวั่นไหวอะนะคะทั้งๆที่คุณเดินออกมาไกลแล้วอะนะคะเดือนนี้บอกได้เลยนะคะความสัมพันธ์ของคุณถ้าไม่เข้มแข็งพอนะคะหรือถ้าใจคุณไม่แข็งพอคุณก็จะเจอในลูปเดิมนะคะแล้วก็วนเวียนอย่างนี้แหละความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนหรอกนะคะมันตัดกันไม่ขาดนะคะมันเหมือนว่า ทั้งรักและทั้งเกลียดนะคะเดือนนี้นะคะตัวของคุณก็ยังรักเขาแต่ว่าคุณก็บอกฉันก็ รู้สึกแบบไม่ดีนะเขาเรียกว่าเหมือนทั้งรักทั้งเกลียดนะเดือนนี้นะคะลองดูนะว่าตัวของคุณเองจะให้โอกาสเขาไหมขึ้นอยู่กับตัวคุณนะไพ่ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งจะพยายามรั้งคุณไว้แหละนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ ว่าจะเดินหน้าหรือว่ายังอยู่กับที่นะคะถึงรั้งไว้แค่ไหนอ่ะถ้าใจเราอ่ะมันมุ่งมั่นมันก็สามารถผ่านไปได้นะทุกคนนะคะนี่ก็คือบทสรุป ต่อมามาดูสำหรับคนที่แบบโสดเลยนะโสดแบบสนิทเลยคนวันเสาร์เป็นไง โสดสนิทโสดแบบไม่มีใครที่ผ่านมาคุณเจอเหตุการณ์อะไรมั่ง โอ้ที่ผ่านมานะคนวันเสาร์นะคะที่เป็นคนโสดเลยนะคุณเจอคนมาขายฝันนะสุดท้ายนะเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะคุยกันได้ไม่สักเท่าไหร่หรอกนะคะเนี่ยเจอรักซ้อนรักสามเศร้านะคะแรกๆก็รักเราดีหรอกคือเหมือนกับว่าเสมอต้นเสมอปลายนะคะเนี่ยเหมือนว่าเขาเป็นคนที่ใช่คุณเป็นคนที่ใช่นะเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนมีไหวพริบนะเป็นต่างชาติก็ได้หรือชาติเดียวกันกับเราก็ได้ สาหัสสากรรจ์เลยที่ผ่านมาแพ้ยังสดๆอยู่เลยนะคนวันเสาร์ที่เป็นโสดนะคะเนี่ยเจ็บปวดนะคะถูกเขาทำร้ายจิตใจนะคะเฮอริแฟนตอนนี้ดูเหมือนว่า สิ่งต่างๆเนี่ยคุณเริ่มปล่อยวางได้แล้วอะค่ะมันเหมือนกับไม่คาดหวังเรื่องความรักแล้วคนวันเสาร์เนาะที่ผ่านมามันเจ็บปวดเหลือเกินแบบเจ็บจนแทบแบบ ไม่มีน้ำตาจะร้องไห้แล้วนะคะตรงนี้เนาะมาดูหน่อยจะมีคนเข้ามาในชีวิตไหม เดือนนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตไหม คนโสด เอาละนะคะคนโสดบอกได้เลยว่า คุณจะเจอรักออนไลน์เหมือนจะเจอรักแท้หรือเปล่าเจอ soulmate หรือเปล่านะคะคนโสดนะคะอยู่ที่ตัวคุณนะคุณจะเปิดใจหรือเปล่าเป็นคนไกลคนต่างชาติก็ได้ทำงานในเครื่องแบบนะคะคนคนนี้นะ เคยหย่าร้างมาแล้วนะคะเคยแต่งงานมาแล้วนะคะเนี่ยไพ่หย่าร้างไพ่แต่งงานเคยเลิกลามาแล้วนะคะเจอกันโดยบังเอิญทางโลกออนไลน์ก็ได้การท่องเที่ยวก็ได้มีความเป็นเด็กกว่าคุณนะคะเจอแล้วต่างคนต่างรู้สึกแบบผูกพันเหมือนว่าเคยคุยกันมานานแสนนานสุดท้ายคุณอาจจะได้ลงเอยกับคนคนนี้ก็ได้นะคะคุณอาจจะหาใครสักคนที่เจอก็ได้นะเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันเสาร์เนาะมีคนเข้ามาทำให้คุณได้มีความสุขนะเดือนนี้ขึ้นอยู่กับว่าตัวของคุณเองอ่ะ จะเปิดโอกาสหรือเปล่านะคะนี่ก็คือเรื่องราวสำหรับคนโสดนะคะ วันเสาร์เนาะประจำเดือนมีนาคมปีพ.ศ.
2564 เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ อาจจะถูกใจมั่งไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยนะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเนาะนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านแหละที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เป็นค่าครูให้กันได้นะคะ ก็สู้ๆนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คนวันเสาร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ